เต็มหมดเลยค่ะเนี่ย อันนี้ศีรษะเขาเห็นไหม
อยู่ตรงนี้อะ
อยู่ด้านล่างสุด เห็นไหมคะ ตรงนี้หมอให้ดูเอาเนี่ย เห็นกระดูกสันหลังปะ
ค่ะ
หนูนอนคว่ำอยู่อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ กระดูกสันหลัง ตรงนี้คือหัวใจ เห็นไหม นะคะ สงสัยคึกครื้นเฉพาะตอนกินน้ำตาลมั้งเนี่ย นะคะ
ใช่แล้วตอนนี้ก็แบบเหมือนไม่ค่อยกิน
เหมือนนิ่งๆใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวหมอดูมุมนี้นิดนึงค่ะ เผื่อแกให้ดูหน้า นะคะ เนี่ย หมอแกล้ง อันนี้คืออะไรรู้ป่ะเนี่ย ขาเขาค่ะ
ค่ะ
เนี่ย ใช่ป่ะ เนี่ย ตรงนี้คือหน้าหัว แล้วก็หน้าเขา ตรงนี้หมอแตะๆเนี่ย ตรงขาเห็นป่ะ เห็นป่ะ
ค่ะ
เนี่ย นะคะ เนี่ย อันนี้เอามือ
เมื่อกี้ยังดิ้น
กริบเชียตอนเนี้ย เงียบเชีย
<laughs> เจอคุณหมอได้ยินเสียง
เงียบเชีย นะคะ อย่างเงี้ยนะ เวลาเราทำภาพนะคะ มันจะมีมือบังตลอด
อืม
อันเนี้ยเห็นไหม เนี่ยมือเขาค่ะ อยู่ตรงปากกับจมูกเลย เนี่ยหมอจะแกล้งก่อน แกล้งขยับไหมลูก หนูอะ ขยับหน่อยสิเราอะ <laughs> อุ้ย พอเข้าห้องปุ๊บ
รับ
เงียบกริบ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ไหน นอน เห็นหน้ายัง หน้าอยู่ไหนรู้ไหมคะ นี่ไง อันนี้หน้าผากเขา
อืม
อันนี้จมูก เห็นไหมคะ อันเนี้ยมือเขาค่ะ เนี่ย กระยุ้งกระยิ่งบนหน้าเนี่ย นะคะ โห ถ้าแกเอาลงนะ นี่ เริ่มขยับนิดนึง นะคะ
ดิ้นสิลูก
นี่ จมูก โอ้โห แกไม่ยอมออกเลยอะ เห็นปะ ดูนอนนะคะ อันนี้หน้าผากเขาเนาะ ทำไมเหมือนอย่างนี้เลยอะ ทำไมเหมือนหลับเลยอะ
อืมเมื่อกี้ยังดิ้นอยู่เลย
<laughs> กุ้มใจจริงๆ นะคะ นี่ หนูเอามือออกแล้วลูก นี่มา ไหน ไหน นี่ไง เห็นหน้ายัง เห็นหน้ายัง
จมูกมาก่อนนะ
นี่ จมูกใหญ่ๆ เนี่ย อันนี้คืออะไรรู้ปะคะ พลิกตัวไปแล้ว เห็นยัง เห็นยัง เอาหลังมาให้เราดู เนี่ย หลังค่ะ
เมื่อกี้รู้สึกเหมือนเขาดิ้น
นี่ พลิกตัวไป เมื่อกี้หมอย้อนมานี่ค่ะ ย้อนมาดูหน้าแกตรงนี้ นี่ นะคะ เห็นจมูกไหม นี่ จมูก นะคะ เนี่ย จมูกใหญ่ไหม <laughs> อันนี้เห็นอะไรดำๆบนหน้าไหมคะ เนี่ย
อืม
สายสะดือ
อืม
เห็นปะเนี่ย นะคะ เส้นๆน่ะ เป็นเส้นๆน่ะ มันอยู่บนหน้าเขาพอดีนะคะ เนี่ย นะ มา โอ้ ประมาณว่าอย่ามากวนคือ แบบว่าซุกเต็มที่มากอ่ะ แกต้องแบบหาท่านอนแน่เลยหมอว่า ดูแขน ไม่ยอมเปิดเผยโฉมแล้ว <laughs> อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ มีแต่หลังใช่ป่ะ เนี่ย มีแต่หลังละ
อืม
เพราะว่าแกพลิกตัวไปแล้ว นะคะ มาหามุมดูซิ โอ้ ไม่ให้ดูเลย ไม่แบบลงบ่อจอยไปแล้วเนี่ย
หมดแรงแล้วเมื่อกี้ดิ้นเยอะไหม
โด นกวน โดนกวน โดนกวนไม่เอาแล้ว หลับเงียบ คือประมาณหาท่านอนแน่เลยหมอว่า หรือว่ากินน้ำตาลเสร็จแล้วโอเคละ สบายใจละ มาเดี๋ยวดูน้ำหนักกันนะคะ มานะคะ ปกติแล้ววันนี้กี่สัปดาห์นะ
ยี่27
โอ้ ตัวใหญ่แน่เลยนะคะ มา เพราะว่าแบบโอ้ยตอนเปิดพุงมาก็โอ้โหใหญ่แล้วอะ เนี่ยตอนวัดนะคะ แกเท่ากับเด็ก28อะ
อืม
28กว่าๆนะ เกือบ 29นะคะ
ไปเกือบสอง
แบบ28เลยอะ28กว่าๆเลยอะอย่างเงี้ยน้ำหนักแกจะแบบโอ้ไปเท่ากับเด็ก28 29เลยไง นะคะ
อืม
ดูกระดูกขาโอ้ย29ไม่ถึงว่าทำไมมันเต็มไปหมดเลยเนี่ยเราอะตัวเราอะ
ตัวโตแล้วเนี่ย
อ้วนเหรอ อ้วนโกโก้เปล่า
หรือแม่ต้องลด
อ้วนโกโก้เปล่า
ต้องกินน้อยลงหรือเปล่า
เอ้ยแล้วขนมอะค่ะทานบ่อยปะพวกขนมอะ
ไม่ค่อย
มีอะไรที่เราชอบทานไหมคะ
มีแต่ผลไม้อะค่ะ
อ๋อทานแต่ผลไม้ใช่ไหม นี่โอ้โหเดี๋ยวดูสินี่
มีที่ทานก็มีโยเกิร์ตที่ทานเป็นของว่าง โยเกิร์ตผลไม้
โอ้ยแกหน้าใหญ่ตลอดหน้าใหญ่ไปหมดเลยอะเห็นปะ เนี่ยดูจมูกเห็นไหมคะ เนี่ยแล้วโครงหน้าเนี่ยเห็นปะ
อืม อืม
นะคะ อันนี้คือเอาแขนขึ้นมาใช่ไหมเนี่ยแขนใช่ไหมคะ เนี่ยเดี๋ยวหมอลองปรับภาพสิ นะคะ เนี่ยดูแกนอนนะ มานะคะ แล้วดูล่ำแล้วเนี่ย เห็นแขนล่ำไหม
นี่หน้าอ้วนนะ
แขนใหญ่
อืม
แขนล่ำแล้วเนี่ย
อืม
แล้วดูแก้มเห็นไหมคะ
มีแก้มด้วย
แก้มก็มาแน่นแล้วเนี่ย
โอ้ยอ้วนขึ้นเยอะเลย
อ้วนเอ้ย เห็นไหมแก้ม
แม่ทำไมอ้วนนะเนี่ยทำไมอ้วนนะลูก
ป่องใช่ เห็นไหมแก้มป่องอ่ะเนี่ย
อืม อีกตั้ง3 เดือน
หน้าแบบโอ้โหอิ่มมากดูแก้ม หน้าเริ่มกลมละ
อืม
แล้วดูแขนกล้ามเริ่มมาแขนเริ่มล่ำ หูย เนี่ยแกหน้าใหญ่ไปหมดเลยเห็นไหมคะ แล้วหมอว่าตาแกก็โตด้วยค่ะเนี่ย เพราะว่าเบ้าตาแกจะเยอะๆ คือเด็กๆที่ตาโตๆเขาจะเบ้าตาเยอะๆหน่อย
แสดงว่าเหมือนพ่อใช่ไหมตาโต
หมอว่านะ น่าจะเหมือนนะ
เพราะแม่ตาตี
เนี่ยนะคะ มันจะเห็นเบ้าตากับจมูกเนี่ย โอ้โห โดดเด่นมาก แก้มด้วย
อืม
เห็นปะ เห็นปะ นะคะ เนี่ย น่าจะตาโตนะเนี่ย นะคะ แขนก็ล่ำมาตรงนี้เลย เอ้ย อย่าบูลลี่เยอะ เดี๋ยวนั่นไง โอ้โห เอาอะไรรู้ป่ะคะ เนี่ย แขนเนี่ย เห็นปะ แขน เห็นไหมคะ ไปบังหน้าแล้วเนี่ย
อืม
หนูอะ เอ้ย แต่เขาดิ้นแรงเนาะ
ก็ดิ้นก็ดิ้นท้อง
เขาดิ้นแรงนะ เออ หมอจะบอกเขา
บางทีแบบท้องปูดซ้ายปูดขวา
ตอนจังหวะเขาดิ้นใช่ไหมคะ เพราะว่าดูแล้วเขาน่าจะดิ้นแบบ เขาดิ้นทีนึงอ่ะ เขาเปลี่ยนท่าเลยนะ แบบ แขนเขินไปคนละทิศละทางเลยเนี่ย พอดิ้นทีอ่ะ นะคะ เอามาฟังเสียงหัวใจเนาะ นะคะ มุดแล้วเนี่ย เห็นปะ แบบ โดนล้อเลย โดนล้อ <laughs> โดนล้อว่าล่ำ มาฟังเสียง อ่ะ นะ โอ้โห เปล่า แกชอบขยับ รู้สึกปะเนี่ย ว่าแกขยับอ่ะ
ไม่
อ้าว หู นี่ขยับ ในภาพนี่ขยับตลอดเลยค่ะเนี่ย มา เนี่ย
นี่ก็เลยจริงๆก็เลยแบบว่าเหมือนแม่ไม่รู้สึก
136 ครั้งเออ เป็นไปได้
แต่ว่า
เพราะว่าในภาพแกก็ขยับนะ ดังมาก เนี่ย
อันนี้รู้สึก
ขยับหนักเลยอันเนี้ย โดนเครื่องมือหมอเลย โอ้ย อย่างรุนแรง นะคะ ดี โอเคค่ะ ลกเกาะปกตินะ ไม่ต่ำนะคะ มา เดี๋ยวหมอให้ดูน้ำหนักเนาะ ปกติอ่ะ เขาจะประมาณโลนึงค่ะ เดี๋ยวดูของแกนะ ตอน